เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณประภัสสรฮันนะคะ เชิญนั่งค่ะ
น้อง Weiwei ใช่ไหมครับมีอาการอะไรบ้างครับวันนี้
อ๋อหนูเจ็บคอค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นทอนซิลอักเสบเพราะกลืนน้ำลายแล้วเจ็บ
คืนเจ็บด้วยเนาะเคยเป็นมาก่อนเนาะ
เคยค่ะ
มีไอเสมหะร่วมด้วยไหม
ไม่ไออะค่ะ แต่ว่าเสมหะนี่ไม่รู้แต่เสียงแหบๆเนี่ยค่ะ
เสียงแหบเลยนะ
คุณหมอดูคอนะคะ
อ่า
อ้าปากค่ะ
ทอนซิลโตจริงๆนะแต่ไม่มีหนองอะไรนะครับ
อ๋อค่ะ
เคยเป็นแบบไข้สูงมีหนองอะไรอย่างนั้นเลยไหม
ไม่เคยค่ะ
มีแต่ว่าเจ็บคอแล้วก็ทอนซิลโตเฉยๆใช่ไหมเป็นเรื้อรังไหมครับเนี่ย
ค่ะ เพิ่งเป็นเมื่อวานค่ะ
เป็น แล้วเป็นบ่อยไหมเป็นทุกเดือนเลยไหมหรือว่า
อ๋อไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยเป็นครั้งแรกเนาะครั้งในช่วงนี้เนาะ
หมอฟังปอดนะ ขอโทษนะคะ
หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ
พี่ผลเสื้อขึ้นชั้นหนึ่งนะคะ ขอชั้นหนึ่งนะ ขอโทษนะคะ โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ
หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ
หายใจลึกๆค่ะ
มีหูอื้อร่วมด้วยไหม หูอื้อ
เออมีบ้างอะค่ะ
มีหูอื้อนะ หมอดูหูหน่อยนะ
อืม
เป็นหวัดอะไรป่ะครับเนี่ยไม่มีอาการเหมือนน้ำมูกอะไรร่วมด้วยไหม
มีเหมือนเออแล้วมีเสลดอยู่แถวๆนี้ด้วยค่ะแต่ไม่มี
อ๋อ เดี๋ยวหมอสั่งยาไว้ให้นะครับ หูซ้ายปกติดีนะไม่มีอะไรนะครับ หูขวาก็ปกติดีนะ เคยมีประวัติแพ้ยาอะไรไหม
แอสไพรินนะคะ
แอสไพรินเนาะมีอาการไงถึงแพ้
ไม่รู้แต่ว่าแม่บอกว่าตอนเด็กๆเคยแพ้ค่ะแม่ก็เลยบอกไว้
ผื่นขึ้นเหรอ อ๋อ แต่กลุ่มเพนิซิลลินไม่แพ้เนาะแพ้แต่แอสไพรินอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ปกติเวลาเจ็บคอทานยาอะไรเป็นประจำไหมครับมียาประจำไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ ยาลดน้ำมูกด้วยนะครับ ให้หมอให้ยาแก้เจ็บคอแล้วก็ให้ยาแก้ลดน้ำมูกนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ไข้
มันจะหายทันไหมคะ
จะให้ยาอย่างดีเลยไม่ต้องกลัวนะ
ค่ะอยากได้แรง
พักมีช่วงต้องพักเสียงด้วยนะ
ได้แรงแรงค่ะ
เอาแรงๆเลยนะ
ค่ะ
แรงได้แล้วก็แล้วจิบน้ำอะไรทำอยู่เนาะจิบน้ำกินน้ำอุ่นตลอดเวลานะ
ค่ะจิบน้ำค่ะจิบน้ำตลอดเวลา จิบน้ำอุ่นดีกว่าหรือว่าจิบน้ำอุณหภูมิห้อง
น้ำอุ่นดีกว่าอยู่แล้วครับน้ำเย็นไม่ดีนะน้ำเย็นมันยิ่งระคายยิ่งไอเยอะนะครับ
แล้วระหว่างอุณหภูมิห้องกับน้ำอุ่นนะคะ
อุณหภูมิห้อง
แบบน้ำไม่อุ่นแต่น้ำ <laughs> ไม่เย็นนะคะ
เอาน้ำไม่เย็นแล้วกันนะอุ่นหน่อยก็ดีนะอุ่นก็จะดีกว่าหน่อย
อ๋อค่ะ
นะแต่ไม่เอาน้ำเย็นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พักเสียงถ้ามีโอกาสนะจ้ะก็อย่าให้ยาทานนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ ดีค่ะ